มุสลิมแกงใต้ต้องนูรีซี่ เอาละทุกคนวันนี้นะนูรีจะโชว์วิธีการแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มปลากระบอกใส่สับปะรดให้ดูกันนะ เดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวทุกคนเรามาตำพริกแกงกันเลยนะ พริกแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้ วันนี้นูรีใช้พริกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เม็ดนะ เผ็ดๆไปเลย มาดูขมิ้น หนึ่ง สอง สาม สามอันนะ กระเทียมทุกคน ห้าถึงหก หัวใส่ลงไปเลย แล้วก็หอมแดงซอยนะประมาณหนึ่งหัว ใส่เกลือเพราะว่าไม่ให้มันแฉะ หนึ่งช้อนชาไปก่อนเลย ตำกันเลยนะ ตำเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่กะปิกันเห็นไหม แกงเหลืองคือเหลืองคือเหลืองจริงๆ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราใส่กะปิกันเลย เอานะกะปิ ใส่ประมาณนี้นะทุกคน กะปิใส่กะปิให้ดีหาซื้อตามกันได้ในเพจสาวออฟฟิศติดครัวนะของนุรีเอง ใส่ลงไปเลย ตำพริกแกงกับกะปิให้เข้ากัน ผสมกะปิเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาปอกสับปะรดกันก่อนเลยทุกคน แกงเหลืองเนี่ยนะทุกคน สับปะรดเนี่ยวิธีการหั่นเนี่ยก็จะหั่นแบนๆแบบนี้นูรีก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่มาที่ไปในการหั่นเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้น้ำแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปตามรูแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คิดเองนะ เสร็จแล้วเราก็มาทำปลาก่อนนะทุกคน เอาเกล็ดออกก่อนนะ ใส่น้ำลงไปทุกคน เอาแค่ท่วมๆปลานะ เสร็จเราก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะ เอาไปลงละลายน้ำทุกคน ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะทุกคน เราใส่ปลากระบอกลงไปได้เลย ทำไมเราไม่ต้องรอให้น้ำเดือด เพราะว่าสมุนไพรมันเยอะ มันจะดับคาวได้อยู่แล้ว แล้วก็การที่เราใส่ลงไปในตอนแรกแบบนี้นะ มันจะเคี่ยวให้ความหวานของปลาเนี่ยออกมาตั้งแต่แรกเลยทุกคน แล้วก็เปิดไฟแรงๆรอให้เดือดไปเลย อ่ะ วันนี้นะที่จริงนะแกงเหลืองของนูรีนูรีจะใส่สับปะรดนะทุกคน มันก็มีรสเปรี้ยวรสหวานของสับปะรดอยู่แล้ว แต่ว่าเราเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวอีกนิดนึง มันจะได้เปรี้ยวโดดขึ้นมาอีกนิดนึง จะสังเกตได้ว่าพอมันเริ่มเดือดนะทุกคน เดี๋ยวพริกแกงเนี่ยเขาจะขึ้นไปกองอยู่ด้านข้าง เราคนลงมานิดนึง แบบนี้นะ อย่าให้เขาติดกระทะนะทุกคน โอเค อ่ะ แล้วเราก็คอยคนนะ ไม่ให้ติดด้านข้างนะ ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเหม็นกลิ่นพริกแกงนะ อ่า พอน้ำแกงเนี่ยงวดลงมานิดหน่อยนะทุกคน เราก็ใส่สับปะรดลงไปได้เลย จากนั้นใส่น้ำมะนาวนะ ลงไปเลย เสร็จก็ตามด้วยน้ำตาลทุกคน อ่า เคี่ยวให้สับปะรดเดือดอีกรอบหนึ่งก็เป็นอันเสร็จละ เอาละ เราให้เดือดแรงๆแบบนี้นะ จนน้ำสับปะรดอ่ะเขาออกมานิดหน่อยนะทุกคน แล้วเราก็ชิมรสนะ ให้เปรี้ยวนำหวานตามจากน้ำสับปะรดแล้วก็น้ำตาลนะ เป็นอันเสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันทุกนี้นะ แกงส้มปลากระบอกของน้องลีนะ ใส่สับปะรด จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ย มีความเหลืองเห็นไหม เพราะว่าเป็นแกงเหลืองแล้วก็แกงส้มภาคใต้นะ เดี๋ยวให้ดูตรง เนื้อปลากระบอกกันนิดนึง แกงเหลืองปลากระบอกหรือว่าแกงส้มปลากระบอกภาคใต้นะ